ว้าวว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับพบกันแล้ว
สวัสดีครับ
กับ WhyWhat
อืม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกันแล้วกับ WhyWhat
วายว
แหม
วายวอดเลย
WhyWhat แน่ๆคือจริงๆ WhyWhat เนี่ยมันเป็นรายการที่แบบว่ามีคำตรงคำถามอะไรเกิดอะไรขึ้นแต่คนอยู่กับผมแล้ว WhyWhat อย่างเดียว
นี่ไงก็ดูคุณทำสิ
WhyWhat ไหมล่ะแต่ก็เก่งไม่เบาเหมือนกัน
<laughs>
เออตอนแรกผมก็คิดว่าแบบเฮ้ยผมมาแต่ปุ๊บพี่แบ๊กจะหยุดเล่นเลยเอ้ยก็ยังแถไปได้
ใช่
ก็ยังสามารถเล่นได้เว้ยผมว่าเข้าเรื่องเลยพี่
อ่า
WhyWhat วันนี้ครับผมจะมาคุยกับพี่แบ๊กเนี่ยมาถามถึงประสบการณ์การเล่นบนเวทีเนี่ยนะว่าแล้วสายขาดอยู่ดีๆเล่นแล้วสายขาดเนี่ย
อืม
เออมันจะแก้ยังไงได้บ้างเออแล้วบอกแล้วบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยมีในเรื่องของแบบโอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เพราะว่า โอ้ เหรอ
เป็นแก้เขาเรียกว่าแก้เคล็ดแก้อะไรไม่ไม่ได้ใช้น้ำมันทานะไม่เอาผมไม่ตลกนะวันเนี้ย
ถูอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ๋อ
สายขาดบ่อยไหม
มาก
อย่างนั้นเลยนะ
เออ ถ้าสมมติว่าเล่นกลางคืนใช่ไหม
อืม
ถ้าถามชื่อนะต้องบอกผมว่าไอ้นี่สายขาดบ่อยเลยบ่อยจริงไม่รู้ทำไม
เออ คือปัจจัยมันก็ขึ้นกับหลายอย่างนะผมว่า
ใช่
เพราะบางทีผมซื้อสายเสร็จใหม่ๆเลย
อ่า
ก็ขาดได้นะ
อ่ะถ้าสายใหม่เลยเนี่ยมันจะมีประเด็น
อืม
อาจจะเป็นที่เรื่องเนี่ย saddle เนี่ย saddle มันคมครับ
อ่าครับ
แต่ถ้าสมมติกีตาร์ใหม่ด้วยเนี่ยไม่ขาดหรอก
อืม อืมแต่กีตาร์ใหม่ไม่ขาด
แต่ ถ้ากีตาร์ใหม่ๆเลย saddle มันยังซิงซิงอยู่เงี้ยยังแบบว่าไม่โดนสายกดเยอะไงเพราะว่าสายมันก็เป็นเหล็กใช่ไหมแล้ว saddle มันก็เป็นโลหะเหมือนกัน
อ๋อยัง ยังซิงอยู่ยังไม่ขาดครับ
ใช่เพอโลหะมันบากกันเงี้ยมันมีแรงกดใช่ไหมมันก็จะบากอ่ะเห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะมีรอยบาก
อืม อ่า
เพอบากปุ๊บมันก็เสียดสีกัน
ครับหุ้ย
มันก็เหมือนฟันเลื่อยอ่ะ
มัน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 เป็นเศษสีกันด้วย
ใช่
อ๋อทำให้ทำให้มันแบบทำให้มันถลอก
ใช่เวลาสมมติเราดันสายอย่างเงี้ยเห็นไหมว่ามันจะจุดสัมผัสมันจะมันจะมันก็จะ
อ่า
มันก็จะเสียดสีกันอยู่
ครับทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของการดูแลด้วยอย่าง
ใช่
saddle ที่พี่ดูดูแลมันยังไง
ถ้าดูแลเหรอก็อาจจะเอาน้ำมันชุบ cotton bud ชุบใช่หรือถ้าสมมติว่ามันแบบ
เออเล่นเสร็จใช่ไหม
กินสายบ่อยๆก็อาจจะต้องใช้กระดาษทราย
อ่า
เบอร์พันเบอร์พันห้านะครับก็ขัดไป
อ่าฮะ อืม
ถูๆไปแต่ถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยน
อ่าเปลี่ยน saddle ไปเลย
เออถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนเลย
แล้วมันมีปัจจัยไหนอีก
ปัจจัยไหนก็แรงดีดดีดแรงอีกถ้าน้ำหนักแต่ละคนดีดไม่เท่ากันบางคนแรงฟาดฟาดมันก็
อ๋อ ก็อาจจะเออก็ต้องควบคุมน้ำหนักมือบางทีมันไม่เป็นต้องแรงขนาดนั้น
ก็เป็นไปได้ ใช่ก็ต้อง ใช่ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตถ้าสมมติเล่นกลางคืนนะมันขาดอยู่ที่เดียวนั่นแหละ
อืม
saddle
ต่อ saddle
ใช่
อะไรอีกที่มันจะเป็นปัญหาอีก
ปัญหาคือไม่มีสาย
ที่ทำให้สายขาด
สายสายสายขาดเหรอ
สายเก่าไง
สายเก่าใช่แต่ถ้าคนส่วนใหญ่แบบอย่างส่วนตัวพี่เล่นกลางคืนใช่ไหม
เออ
พี่เปลี่ยนสายสองอาทิตย์ครั้งอะอย่างนานที่สุดนะหรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งครั้งตอนหลังหลังๆนี่เริ่มเป็นอาทิตย์ละครั้งแล้วเพราะว่า
อืม ครับ อืม
กินสายเหลือเกิน
เออ ทีนี้พี่คือพอสายเก่าเสร็จปุ๊บพอเราใช้ไปนานๆเสร็จปุ๊บมันก็จะมีผลต่อ saddle ไงพอมันเป็นสนงสนิมอ่า
อ่าใช่สนิมใช่สนิมมันก็จะเป็นตัวกัดอีก
นั่นแหละแล้วเวลาเราเล่นอุดสายเล่นอะไรเนี่ยมือเราอยู่ตรง saddle เนี่ยเหงื่อเราอ่ะ
อ่ามือเราก็มีเหงื่ออยู่นี่มันเจออยู่แล้วครับ saddle เนี่ยมันเป็นตัวรับรับเหงื่อเลยเพราะมือเรามันโดนตลอดอยู่แล้วไง
เออ ปัญหาไหนอีก
ส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่มันจะมีเรื่องเดียวนั่นแหละเรื่องหลัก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 เลยคือ saddle คม
อืม ครับ saddle คม
กระดีดแรงสายเก่า
ใช้ pick ไม่เหมาะกับสาย
อ่าถ้าเป็น pick เหล็กเนี่ยก็กินอยู่พอสมควร
อ่า <laughs> ใครจะใช้ pick เหล็ก
เฮ้ยมันมีนะ pick เหล็กสมัยก่อนใช่
อ๋อเหรอ อืม
pick เหล็กเนี่ยก็ใช้ได้เอาเรื่อง
แล้วแต่คนจะโหดร้ายจะใช้อะไรก็ใช้ได้เลยแล้ว
ใช่อ่ะอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นคนที่ใช้คันโยก
อ่า
สตีฟไวกระชากเนี้ย
ต่ำมากไปหน่อย
อ่าแน่นอนขาดอันนั้นไม่ต้องกลัวเลย
อ๋อ อืมทีนี้มันก็ไม่ง่ายเพราะว่าหลังจากที่มันขาดอยู่กลางเวทีแล้วเนี่ยปัญหาของนักดนตรีเลยคือนักดนตรีเนี่ยครับเราต้องสวมจิตวิญญาณในการที่แบบว่าถ้าเล่นแล้วเนี่ยคุณต้องเล่นจนจบ
อือฮึ มันก็ต้องเล่นใช่
คุณจะมาทำเป็นเออเป็นเหวออยู่ดีๆพาคนอื่นหยุดอย่างนี้ไม่ก็ไม่ใช่เรื่อง
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยพี่ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่แก้ปัญหายังไงกับเรื่องของสายขาด
อ่ะมันก็จะมีประเด็นอีกอย่างเช่นสายขาดถ้าเป็นกีตาร์ที่เป็นแบบ fixed bridge อย่างเงี้ยครับถ้าขาดปุ๊บมันอาจจะเพี้ยนสูงขึ้นนิดนึงเพราะว่าแบบว่าเพอสายมันตึงกันหมดใช่ไหมเพอทุกอย่างมันตึงปุ๊บสายอื่นๆมันก็เพอสายขาดไปเส้นหนึ่งสายอื่นมันก็จะตึงขึ้น
อืม อ่า ครับ อ่า
เพราะคอเนี่ยมันก็จะเพี้ยนสูงขึ้นนิดนึงแต่ว่า
อ่า มันดูคือสปริง
มันก็แต่ว่าอย่างเงี้ยมันก็ยังจะพอ keep ได้เล่นได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นคันโยกเงี้ยที่เป็นสปริง
อ่า
อ่าคันโยกยกหน่อยนึงอะไรเงี้ย
อ่า
เรียบร้อยเลยอันนั้น
ก็อาจจะมีการสายเพี้ยนได้แต่นี่สวยนะเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
อันนั้นเพี้ยนเลยอันนั้นเพี้ยน อันนี้ Gusta ครับ
อ๋อ Gusta อะไรนะรุ่นอะไร
GTL ศูนย์ ห้า
Tele สวย
หล่อเลยครับ
คออบด้วยนะ น่า
โอ้ขอ หอมหอมเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยว่ะคือคือ Gusta เนี่ยผมชอบอะไรเลยพี่ผมชอบตรงนี้ลูกบิด
อืมล็อกสาย
ลูกอ่า เยี่ยมตรงนี้
นี่ก็ช่วยครับ นี่ช่วยมากเลย
นี่ก็ช่วย
เพราะอะไรรู้ไหม
ลูกบิดล็อกสายยังไงพี่
เวลาสายขาดปุ๊บ
อ่า
เปลี่ยนปุ๊บ ดึงตึงแล้วล็อกเลย
อ่า
มันทำให้เราประหยัดเวลาในการเปลี่ยนสาย
นี่ไง นี่ไงนี่คือข้อดีของแบบ Gusta ที่
ได้ครับ
อาจจะช่วยในการที่แบบว่าสายขาดกลางกลางกลางกระทันหัน
อ่าถ้าสมมติลูกบิดเราไม่ล็อกสายเงี้ยเราก็ต้องเหลือเผื่อไปหน่อยใช่ไหมแล้วก็ขัด
อ่า
แต่ถ้าเรารีบเราตึงปุ๊บมันก็ตึงไป
น่ะ
แต่อันเนี้ยพอมันล็อกปุ๊บทีเนี้ยเราก็ไว้ใจแล้วว่า ตั้งแป๊บเดียวมันก็มันก็ก็เอาอยู่แล้ว
เออ
ก็ลุยต่อได้
อ่ะ ทีนี้แล้วมันสายมันขาดอะบางทีแล้วเราเล่นต่อไปยังไงอะพี่
บางทีเราอาจจะต้องเล่นโน้ตเดิมนั่นแหละ แต่เปลี่ยนที่
อืมแสดงว่ามันก็ต้องมาถึงเรื่องของการที่เราจะต้องมาฝึกเรื่องของ
ก็ ใช่บางทีฝึกเผื่อไว้ก็ดีครับ
ฝึกเรื่องของการจำโน้ต
ใช่จำโน้ตเนี่ย
เออ อืมจำโน้ตบางอย่างคือ เราอาจจะไม่ต้องมาไปฝึกให้มันแบบเป๊ะใน position อื่นอะไรอย่างนั้นหรอกนะแต่แค่ว่าให้เราอาจจะรู้ในเรื่องของอ่า
ใช่ใช่ รู้ pattern มันก็ได้รู้แบบอย่างฟอร์มนิ้วมันเงี้ยอาจจะขยับไปนิดนึงแต่ว่า
เออเราเออจะรู้ว่ามันเล่นในคีย์ไหน
ใช่
เล่นในสเกลอะไรอยู่แล้วก็ย้ายมาเล่นอีกสเกลหนึ่งก็ทำได้เช่นกัน
ใช่แล้ว
เพราะบางทีเราก็ไม่ไม่สามารถเลือกได้หรอกครับว่ามันจะขาดสายไหน
ใช่บางทีส่วนใหญ่อ่าจริงๆประสบการณ์ที่คนอื่นเขาขาดกันสายไหนไม่รู้แต่ผมมันจะขาดอยู่สองเส้นหลักๆเลย
เออ ครับ
สายสองกับสายสี่สุดๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ตีคอร์ดยากมากผมไม่มีสายสองกับสายสี่เลย
เออแล้วก็แล้วแล้วพี่จะแก้ปัญหาอย่างอีกถ้าเกิดสายขาดกลางเวทีพี่
ถ้าสมมติขาดกลางเวทีเลยนะถ้าถ้าสมมติเล่นเพลงที่เป็น pattern ที่เราเล่นอยู่อะ
อืม
ก่อนที่เราจะปิด เราจะหยุดไม่ได้เราก็ต้องเล่นไปก่อนเพื่อจังหวะถ้าสมมติถ้าเรามีเราควรต้องมีสายสำรองอะ
อ่า
อุปกรณ์ครีมตัดอะไรเงี้ยวางให้พร้อมเลยเพราะเราไม่รู้ไงว่ามันจะขาดไปไหนเราก็ติดตัวไว้ตลอดพอมันขาดปุ๊บถ้าเราหาจังหวะเปลี่ยนได้เราก็ควรเปลี่ยน
เออ อืม ครับ
แต่ว่าถ้ามันไม่ทันจริงๆเราอาจจะต้องแบบตั้งสายใหม่นิดนึงแล้วก็เล่นต่อไป
อืม
อย่างเช่นถ้าสมมติเป็นสายหนึ่งขาดอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่ละเราก็จะเพราะว่ามันเรียงติดกันไงสายมันติดกันมันยัง
อ่ะฮะ
มันไม่ได้เว้นเส้นต่อเส้น
อ่า
มันก็จะช่วยเล่นง่ายขึ้นกว่า
ครับ
แต่ถ้ากรณีสายสำคัญเลยนะอย่างสายพวกสี่สายสองเงี้ยขาด
เออเออ
มันจะมีปัญหาเรื่องเวลาเราเล่นคอร์ดเลยครับถ้าเล่นในวง
อ่า บางทีตัวสามมันหายตัวเออ้
ใช่ถาจังหวะแบบเพราะเนี่ยเราหนีจับคอร์ดเนี่ยเราหนีสายสี่หาหนียากมากเลยนะ
เออเออใช่ใช่
อืมเพราะฉะนั้นเวลาเล่นถ้ายิ่งกีตาร์สามเล่นกีตาร์ในวงสามชิ้นเงี้ย
อืม
เปลี่ยนได้ไวยิ่งดีครับ
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนถ้ามันหาจังหวะเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องเล่นไปก่อน
อืม
แต่พอจังหวะแบบปุ๊บตัดเข้าเพลงช้าอะไรเงี้ยนักร้องเริ่มคุยก็นะเปลี่ยนตอนนั้นแหละ
อืม ครับสรุปเลยก็คืออย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการอ่านเราต้องต้องเตรียมตัวไว้เสมอแหละว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยเราอาจจะเอ่อฝึกในเรื่องของการจำหรือว่าการย้าย
ใช่ อือฮึ
position ในการเล่น
อือฮึ
นิดหน่อย จำไว้สองเลยก็คือเราต้องหมั่นดูแลอุปกรณ์ของเราให้ดีเสมอนะอันนี้สำคัญ อ่าดูแลเช็ดอะไรนะเช็ด saddle
เช็ดเช็ด saddle
เช็ดสายสายไม่ใหม่ไอ้สายสายไม่เก่าอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่การเช็ดสายบ่อยๆก็มีผลครับก็ดี
เออลูกบิดมันเป็นก็ล็อกสายนี้ก็ดี
ถ้าลูกบิดล็อกสายก็ดีเปลี่ยนสายเร็วดี
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมว่านะที่ต้องจำเป็นเลยก็คือเรื่องของการอ่าอย่างเมื่อกี้เราจะคุยกันถึงเรื่องแบบโซโล่ใช่ไหมเราต้องเอาย้าย
อ่า
position ไปเล่นที่อื่นแล้วถ้าเป็นคอร์ดเนี้ยเราควรจับคอร์ดให้ได้หลายฟอร์ม
ใช่ครับ
เออควรจับคอร์ดให้ได้หลายฟอร์มครับเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบบางคอร์ดมันมันมันสายนั้นมันขาดไปอ่ะ
อ่า
เราสามารถไว้มาเล่นที่สาย
อ่าใช่ voicing สำคัญตรงเนี้ยอ่ะอธิบายก็คืออย่างสมมติกีตาร์เนี่ยครับ
position อื่น อืม
สายมันขาดใช่ไหม
เออ
เราอาจจะจับไม่ครบตัวก็ได้ อาจจะจับแบบ
อืม
สายสองสายสองสายสองสายล่างเพื่อให้มันมี harmony harmony ของเสียงคอร์ดนั้นอยู่อาจจะไม่ได้มีตัวเบสถ้าตัวเบสมันหายไปอย่างสมมติสายห้าขาดเนี้ย
อ่า
จับคอร์ด C ถ้าเราตัวสายห้าไปเราอาจจะต้องพลิกกลับตัวไปตัวเราอาจจะจับ
เอออ่ะพี่ลองเล่นดูอะไรผมเป็นที่
เราเล่นเงี้ย อันนี้ C ใช่ไหม ถ้าสมมติเราจับตัวนี้เบสมันหาย เราจะต้องเล่นแบบ
อ่า
อ่าเราจะช่วย อาจจะเล่นตัวในแบบตัวซ่อนๆแต่ว่าพระเบสอ่ะเขาจะช่วยเราอยู่เหมือนกัน
เออนั่นก็อยู่ในวง
ใช่ครับเพราะ single note ถ้าตัวลายเบสเบสอาจจะช่วยเราได้
แต่ถ้าเป็นกีตาร์โปร่งอีกอะก็คือเอาง่ายๆว่าไว้ไว้ไว้คอร์ด
ใช่ครับอย่างเช่นแบบ
จับคอร์ดได้ทุกฟอร์ม อ่า
ช่วยได้
ช่วยได้
ใช่ขั้นคู่ก็ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยคือเรื่อง เรื่องการ voicing ก็สำคัญ
ใช่ครับไวซิ่งคอร์ด
อีกอันหนึ่งอันนี้ต้องเกริ่นเกินจากที่แรกแล้ว
อืม
เรื่องของอ่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืมอันนี้อันนี้อันนี้ส่วนบุคคลนะครับแต่ว่า ก็ก็มี
ก็ถือว่าต้องมีเรื่องของความเชื่อเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ได้หายไปจากคนไทยอยู่แล้วพี่
เออใช่ครับ
ทีนี้พี่มีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสายขาดบ้างไหม
ก็ เจ้าที่แรงอะไรอย่างเงี้ยมาแบบประเภทแบบบางทีปากไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบเขาบอกว่าอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
มีเขาเรียกไงครับติดขัด
อ่า
ไฟไม่ติด
อืม
เอฟเฟกต์ดับ
อ่า
สายขาด
เออ
เออเนี่ยมันไม่เชื่อมันลบหลู่ไม่ได้จริงนะ
อืมแล้วก็ต้องแบบว่าเอาก่อนเล่นเนี่ย
อ่า
ยกมือไหว้สักหน่อย
ก็นิดนึงก็ดีครับไหว้เขาแต่ว่าในหัวเราอ่ะอย่าไปคิดอะไรไม่ดีแค่นั้นแหละ
อ่า เออไม่ไม่หรอกอันนี้ก็ขำๆกัน
เอาบางคนมันแบบคิดไม่ดีจริงนะมันก็มีสมัยแบบเด็กๆแต่ว่ามันมีวิธีนึง
<laughs> ยังไง
ใช้ประจำเลยสายขาดใช่ไหม
ยังไง เออ
แก้เคล็ด บอร์ดเอฟเฟกต์เราวางไว้เลย
อ๋อ
วางเลยเนี่ยสายหนึ่งชุดสองชุดพร้อมครีมตัด
อ่าคือบอกเอาง่ายๆว่า ผีกูอ่ะพร้อมมึงอ่ะอย่ามาแกล้งกู
เออถ้าเออถ้าขาดเปลี่ยนทันทีจบแล้วรู้ไหมไม่เคยขาดเลยนะ
เออ น่าเห็นปะ
เออวันไหนวางไม่ขาดเลย
อ่ะ
จริง
นี่แหละคือเคล็ดลับที่ไม่ลับ
ไม่รู้มันสบายใจมั้งเราเองอะเราสบายใจเห็นว่าเออรอดแล้วแหละ
<laughs> เออ
เออจริง
เออประมาณนี้ครับอาจอาจจะแบบว่า ดูแบบว่าเอ้ยอะไรวะมึงมานั่งคุยกันแต่ว่าผมว่านะบางทีเรามานั่งคุยกันแบบนี้ก็สบายๆนะพี่
ใช่ครับจริงๆมันไอ้ที่บ้ายังไงมันสอนกันยากครับมันต้องเราโดนเองอะเนาะ
เออจริงๆมันก็ต้องโดนเองก็ง่ายๆสรุปวันนี้เลยก็คือวิธีแก้ปัญหาในเรื่องของการอ่าตัวสายขาดกลางเวทีอย่างแรกเลยดูแลรักษากีตาร์ให้ดีครับ
สายขาด อือฮึ
สองเปลี่ยนสายสม่ำเสมอเออสายมันเริ่มเก่าแล้วก็เปลี่ยนซะเถอะอย่า
เออใช่เราว่าอย่าอย่างงกเลย
อย่าประหยัดนักเลยบางร้านเออ
สองอาทิตย์เปลี่ยนก็เอาเปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนก็แล้วแต่
เออนั่นแหละเล่นกีเล่นกีตาร์มึงซื้อสายเถอะ
จริง จริงครับ
นะแล้วก็ควบคุมการเล่นมันดีๆ
ไหนแหละ ใช่
เออแล้วก็ไปฝึกฝนวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเราในฉบับตัวเองกันไว้
และและที่สำคัญครับอย่าออกไปเล่นโดยไม่มีสายสำรองเด็ดขาด
อ่า
เพราะส่วนใหญ่วันไหนที่เจ้าที่เขาแรงๆอ่ะมันจะมาวันที่เราไม่พกสายไปนั่นแหละหรือบังเอิญสายไม่มีสายของหมดครีมครีมตัดไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าสายสำรองอ่ะถ้าไม่มีเลยอ่ะ
อืม อืม อ่า
อนาถครับ
ครับผม
อนาถเลย
นี่ผมถึงบอกแล้วนะว่า ทุกที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ไหว้เจ้าที่เนี่ยก็อาจจะน่ากลัวได้แล้วก็เนี่ยผมเองวันนี้ก็ผมไม่ได้ไหว้เจ้าที่ผมเริ่มมาแล้ว
เอาเหรอใช่เหรอ
ผมเริ่มมาแล้วพี่ยังไงวันนี้ผมลาไปแล้วพี่ไม่ไหวแล้วพี่นะ
ไปไหนไปไหน โอ้โหสวัสดีครับตามหมอปลาด้วย
สวัสดีพี่สวัสดีครับ สวัสดีแล้วครับพี่
Music Arms.